น้องออมไม่ยอมถ่ายรูปด้วยที่ห้องที่มาเก๊าน้องออมไม่ถ่ายรูปกับพี่หลิงอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นนางนางโวยวายโวยวายอยู่อะ พี่หลิงเป็นไงอยู่ดีๆจะมีพลังก็มีพลัง
น่ารักจัง น่ารักจังเวลาเวลาน้องเรียกชื่อหลิง Lingling Kwong อะไรอย่างเงี้ยเออน่ารัก
ยิ้มบอกแบ็คน่าจะชอบยิ้มแบบ อย่างเงี้ย น่ารักตั้งแต่คบตั้งแต่เจอกันมานะไม่มีอะไรเลยที่ไม่ชอบเกี่ยวกับพี่หลิงอะไม่ไม่เคยมีเรื่องที่แบบ ขัดใจหรือติดใจกันเลย
แต่ว่าจริงๆหลิงเป็นคนที่ไม่ค่อย skinship ยิ่งคนที่แบบไม่สนิทหรือว่าเพิ่งรู้จักใหม่ๆจะไม่มีทางแบบกอดกันจับมือกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ารักอีกแบบ
เขาเหมือนโอเคกับการที่เราเป็นแบบนี้อะเรารู้สึกสบายใจมากกับการที่เราอยู่กับคนแบบนี้ค่ะ คือเราก็จะจับมือกันไปอย่างนี้เรื่อยๆมีอะไรก็จะช่วยเหลือกันได้เสมอ
หลิงจะดูแลน้องออมให้ดีแล้วก็เวลาทำอะไรจะคิดให้ดีๆเพื่อที่จะไม่กระทบน้องออมหาไม่ได้แล้วกับกับคนที่ทำงานกับเราแล้วสบายใจขนาดนี้แค่มองตากันก็รู้แหละก็เลยรู้สึกว่าต้องเป็นน้องออมเท่านั้นที่ ที่จับมือไปด้วยกันกับเรา
เขามีความหมายกับเรามากๆคือมันมันรักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นเป็นเป็นทุกอย่างให้เราแล้วก็จะเป็นคนเดียวที่เราจะรักตลอดไปนานๆด้วย